สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนมาพบกับผมทับวนิดา รัตนคหะ Channel ครับ วันนี้เราจะมาทำยังอยู่ในช่วงโบโลน่าอยู่นะ เราจะมาทำโบโลน่ามะเขือเทศ อุปกรณ์ก็มีโบโลน่าครับ เขียงครับ แล้วก็มีดครับ ที่ อะไรนะ กระทะกับตะหลิวครับ แล้วก็ซอสมะเขือเทศครับ แล้วก็กระเทียมครับ เอ้ยไม่ส่วนนี้ไม่ใช่กระเทียมนะ แล้วก็ นมสดรสจืดครับ มาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ ขั้นตอนแรกเราก็เอา โบโลน่าออกมานะครับ แล้วก็ หั่นครับ เดี๋ยวหั่นเสร็จแล้วกลับมาเจอดีกว่านะ โอเคครับ เสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ให้ดูแล้วทีนี้ก็เอา ตั้งน้ำมันครับในกระทะที่เตรียมไว้ ขอตั้งก่อนนะ วันนี้จะใช้เป็นน้ำมันอะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำมันตางุ่นนะ แต่อย่าเอาน้ำมันสัตว์ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวขอเทลง แต่ทีนี้เราก็เปิดแก๊สครับ ทีนี้ก็ เปิดครับ เปิดเตานะ แล้วก็รอให้น้ำมันร้อนก็ใส่โบโลน่าครับ พอใส่แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันดีกว่านะเลยครับพอถ้าโบโลน่าสุกแล้วพอ โบโลน่าสุกแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันดีกว่านะแล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศครับ
อันนี้ก็บ้าที่ทำไฟไหม้ตายเลย
แล้วก็ผัดให้เข้ากันเดี๋ยวเรามาจับตอนจัดจานกันดีกว่านะ นี่ครับหน้าตาของมันขอบคุณครับที่ชม
ไปไปรีบทำเดี๋ยวแม่ได้พาไปนะเดี๋ยว